Life could be a dream. Life could be a dream.
จะ
โอ้ยจะตาย
ทำไมถึงจะตายล่ะ ฮะ
ว่ามันภายใน7 วันมันมีปัญหาอะไรเราก็
หนักไหมครับหนักไหมนั่นน่ะ
ไม่ต้องห่วงครับว่าจะรับไปแล้ว
ชี ในการทำไมไม่แกะ ในการทำไมไม่แกะน่ะ
ยังไม่แกะหรอกครับมันถึงบ้านก่อนค่อยแกะครับมันมีอะไรบ้างนะ
ตอนนั้นอยากแกะ
มันเอาออกยังไงล่ะ ฮะอย่าไปแกะอย่างนั้นครับอุ้ยอันนี้ตัวอะไรนี่
ยาแกะแล้วก็
ตรงไหน
มีคนควบคุมด้วย
เหรอครับ เอามาโชว์สิ
มีคนแล้วก็ควบคุมได้
เหรอเอาวางไว้ตรงไหน
นี่คนละ
วางไว้ตรงไหนครับ ประกอบเขาเรียกว่าอะไรนี่
หุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์และรูบอท
เหรอครับหุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์ เอาปิด ครับปิดแล้วทำยังไง
แล้ว
เอาลากไปเหรอ
ก็ มากดอันนี้
ระวังขี้หมาอี
โอ้
ขี้หมา
กดเหรอ
นะขี้หมา
ได้
ผลย่างขี้หมามันจังหวะ
ใครซื้อให้ครับเนี่ย ใครซื้อให้เนาะนี่ ของเล่นชิ้นใหม่เหรอครับ
ใช่
ใครซื้อให้
ได้
เอากล้องบู บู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 อ้าว
แล้ว
ขอเนี่ย
ไม่ใช่ก็ยังดี ไว้รวมพลังกัน
ที่ให้ได้อ่านดูอยู่บ่ได้
มา กัน มารวมพลังกัน ให้มังกรมัน
มีมังกรด้วยเหรอนะ เอ้า
ชน
เปิดรถชนมังกรเลย
มังกรก็ มาทำลาย
เอ้าเอ้าเอ้า ว้าว
ปากมันหลุด
เหรอ
นี่ไง เอาไว้นอน เรียนมาประกอบอันนี้ มันมีเขี้ยวด้วย
ว้าวเอ้า อะไรกระดอนออก ฮะ เออ
นี่มาเห็นนี่มันจังเรียบก็น้ำนี่พื้นตรงนี้มันถึงเรียบ พอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้เป็นท่าปิดทีนี้ท่าเปิดดูสิ
นะหุ่นประกอบแบบนี้ให้นะมึง
นี่เดี๋ยว ที่ทำมันจังเฮ็ดเป็นคิดจังใดมันมันสิมัว
เดี๋ยว เดี๋ยวว่า
มันก็บ่อยู่ได้ล่ะนี่ มันก็ไม่อยู่
มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
อืม แล้วมันก็จั่งซี้ได้ล่ะนี่
ว้าวต้นน้ำมันเท่มากเลย เอ้า
มันก็ดีกับ
ออปติมัสเหรอครับ ออปติมัสกับใครกับน้องต้นน้ำเหรอ
ออปติมัสใช่
ออปติมัสกับน้องต้นน้ำเหรอครับ
ใช่
สวยงามมากเลย
เนี่ย
เอ้า กดแล้วมันก็วิ่งออกมาเลยเหรอ
เดี๋ยวนะจะเปิดไฟนี้
ฮะ
นะจะเปิดไฟออปติมัส
ครับ
เปิดไฟออปติมัส
เปิดยังไง ว้าวกดอย่างนั้นเหรอครับ ว้าว
พ่อ
เอ้า
มีพ่อตัวใหญ่
ฮะ
เจ้าหุ่นยนต์คือเบอร์
แม่ เบิ่งข้างหลังไม่เห็นค่ะ
ฮะ หุ่นยนต์ทำไมจะซื่อบื้อล่ะ มาแทนที่เก็บเหรอครับที่เก็บรถเหรอ
มีออปติมัส
ฮะ
ลูกๆของมัน
ลูกๆของออปติมัสเหรอ ลูกมีกี่ตัว
ใช่ มีกี่ตัว
หืม
ลูกๆต้องอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่ ลูกๆต้องกดลงมา
ครับแล้วทำยังไงอีกปิดเอ้า
ลูกๆ อันนี้พ่อ
ตรงนี้พ่อเหรอเอาพ่อหันหน้ามาใส่กล้องหน่อย เท่มากเลยออปติมัส ออปติมัสกับน้องต้นน้ำเหรอ เอ้า ตอนนี้แปลงร่างเป็นรถเหรอครับ ตอนนี้
ก็
เอาขึ้นเลยเหรอโอ้วิ่งขึ้นมา
วิ่ง ใช่วิ่งขึ้นมาแล้วก็
ว้าว
เอาก้น แล้วก็เอามือขึ้น
เหรอบุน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 ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ทำมายังไงเนี่ย
แล้วก็ปิด
ปิดเหรอโอ้ปิดแล้วทำยังไงอีกเอาวิ่งไปทีนี้ ลากไปบุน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 อ้าวปิด
นี่นะ
ปิดแน่นๆครับเดี๋ยวรถมันจะ วิ่งออกไปก่อน ครับนั่นแหละปิดกดแน่นๆ
ต้นน้ำจะขายรถแล้ว
ฐานหัว
อยู่ข้างในนี่ใหญ่มากเลยเนาะนี่โอ้ Transformer เหรอ ว้าวออกมาสวยงาม
แปลงร่างด้วยหน่อย เขาบอกให้แปลงร่างอันรถ นี่ต้นน้ำแปลงร่างให้ยายด้วยนี่รีวิวด้วยว่ามันทำยังไงนี่
โอ้อันนี้ยังไม่รีวิวเลย
ยังไง มันออกยังไงนะฝนทำไม่เป็น
ว้า ว
ออกยังไงครับ
ไม่ต้องก็ได้แล้วแค่เอานี้
บ่อยากแปลงร่างไม่แต่อยากอันปล่อยลงมา
แล้วก็
ว้า
นี่ก็ไม่ต้องก็ได้
ว
มันเทื่ออยู่ในรถนะต้นน้ำน้าฝนทำให้ต้นน้ำหน่อย
ว้าว
ใหม่
เอาใหม่นะเอาซะ อ๋อ
Life could be a dream. Life could be a dream.